ก็กราบสวัสดีที่หากเจอผมแกะแป๊บแชร์นะฮะวันนี้ก็พามันเดิมนะฮะยิงยากระติกนะฮะก็ หายิงนกยิงหนูนะฮะ ตอนนี้กำลังไม่เจอนะฮะโอเคเอาครับวันนี้สิมาเห็นนะครับ สิมายิง หนูให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ้งไปเบิ้งเลย มันสิมีบ่มันสิออกบ่นี่เห็นสองหั่งบ่พี่น้องเลย สองหั่งสองหั่งเด้อถ้าเบิ้งเด้อมันสิตกบ่ ยิงแม่งสองหั่งเด้อ บ่มีครับหั่งนี้หั่งนี้มาพี่หั่งนี้หั่งนี้ต่อ หั่งนี้คือสิอยู่เลยหรอกหั่งบักใหญ่นึงพี่น้องเลย อยู่ยิงซื่อๆเนี่ยกูยิงบ่ได้มันดอกห่ามึงยางมายางมา เออนะ ช่วงนี้ใช้สิอยู่นั่นห้างใหม่ๆนี่ อยู่แน่นอนอยู่แน่นอนถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะมันสิโหลดเด้อ ถ้าเบิ่งมันโหลดเด้อ เอาลงนี่ที่บ่เห็นหน้าเห็นซะบ่นะ ถ้าเบิ่งเด้อ เงียบครับพี่น้อง มันไปใช้กันเบิดว่ะไปจำศีลบ่โอ้ยอยู่ข้างในห้างลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาเข้าไปบ่ได้เด้มันบ่มีทางไปไหม โอ้ห้างอยู่พู้นก็มีเดี๋ยวสิยิง บ่เห็นบ่ได้กินทั้งมื้อนี้ครับโอ้ บ่คือครับ เห็นนะ คือสิบ่ได้คือปานใดเนี่ยโอ้มื้อนี้ ยังกระติกกูก็สิขาดเลยนี่ แม่งบ่ได้จักโตเลยเนี่ย โอเควันนี้เราเจอ ห้างนู้นนะครับพี่น้อง ตัวอะไรวะ เราจะลองเอาไม้แหย่ดูนะ เหี้ยไม้หัก คงจะไม่มี ไม่มี ไปจำศีลตรงไหนวะ นี่นะฮะวันนี้กำลังจะไปนะฮะตอนนี้เรากำลังหานกหาหนูไปนะ วันนี้ก็ว่างนะฮะวันอาทิตย์วันหยุด โอเควันนี้เราก็ จะไปหายิงนกยิงหนูแต่ตอนนี้ หาทางเข้าก่อนครับ หาทางเข้าไม่เจอนะฮะ ก็จะไปแอบยิงนก นะฮะ แม่งรกมากดูดิ ทางเข้า รกมาก แต่ว่านกเยอะ เอาไงดีวะ เอาลุย ลุยเลย ต้องบอกว่าโคตรสุดยอด โคตร Amazing ฮะ โอเค ดูทาง จะเข้า ดูทางจะเข้านะ โอเคเมื่อกี้เจอทหารนะ ทักทายครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วโล่งแล้วโอเค โล่งแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เงียบๆหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็ตรงนี้ มันเงียบนะ โอเค มาถึงแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เห็นนกร้องนก เจอแล้วเจอแล้ว แต่ต้องเงียบก่อนนะเงียบเงียบก่อน เงียบก่อน โอเคนะ โอเค นกเยอะ แต่ว่ามันไปเพราะกูพูดเนี่ยเหี้ย เสียงเดินด้วยหลายอย่าง แต่กูจะนั่งรอ ดูซิมันจะมาไหม นั่งรอตรงไหนดีวะ โอเคหาที่นั่งก่อน ต้องแอบๆหน่อยเสื้อสีแดงมาวันนี้ มันก็เลย จะต้องเป็นพิเศษหน่อย โอเคนะ โอเคเราจะนั่งรอกันตรงนี้แหละ คนนุ่นยิงนะ ยิงกำลังยิงไปอยู่ แต่แม่ง เหี้ยๆนั่นนะยิงไม่คนไม่โลนเลย นะวันนี้ก็ หายิงนกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ตามป่าตามเขานี่แหละนะชีวิตกู แม่งไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย YouTube ก็ไม่กระเตื้องไงกดซับให้หน่อยนะครับ จะทำแบบไหนก็ จะพาทำ จะลองทำให้ กดซับให้หน่อย ซับถึง กฎเกณฑ์ YouTube เมื่อไหร่ก็ จะทำทุกอย่างตาม FC นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี FC สักคนนะครับ โอ้ยนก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 แม่ นกนกนะข้างบนนะ ข้างบนพูนะ ตัวใหญ่นู่นนู่นนู่นมันตับอยู่ข้างบนเมื่อกี้ เอาแม่แม่ โอ้ไปละ นกเยอะชิบหายอุ้ยนกข้างบน โอ้นกเยอะวันนี้ครับนกเยอะบินกันอยู่ แม่งยิงไม่โดนสักคนหรอก แม่งนายพรานแม่งเหี้ยนะครับเออนะ นายพรานนะข้างหน้านะ แม่งโลนยิงไม่โลนอะไรเหี้ยเลยนะ
เรียบร้อย
ยิง อุ้ย เรื่อยๆสองตัวสามตัว อุ้ยนกเยอะนะครับ นกเยอะมาก นกโคตรเยอะอุ้ยตาย บินไปกระจุกกระจัก แม่งยิงไม่ได้เลย ไม่โลนอะไรเลย
แรงคือว่ามันสูง มันเห็น โอ้